พฤติกรรมบางอย่าง หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเป็นเรื่องไร้สาระ แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนกลับไม่คิดเช่นนั้น เพราะพฤติกรรมหลายๆอย่างที่หลายๆคนมองข้ามไป กลับกลายเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า คนเหล่านั้นเป็นคนที่ฉลาดกว่านั่นเอง นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ได้ศึกษามาว่า จริงๆแล้วมีพฤติกรรมอะไรบ้าง ที่บ่งบอกว่าเราเป็นคนฉลาดกว่าคนธรรมดาทั่วไป พวกเรามาลองเช็คกันดูว่า เรามีพฤติกรรมคนฉลาดอยู่กี่ข้อ หนึ่ง คุณเป็นคนถนัดซ้าย ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มาเรียคอนนิโควา นักข่าวสาวจากนิวยอร์ก ได้อธิบายถึงการทดลองของเธอที่เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ถนัดขวาและถนัดซ้าย โดยเธอสรุปว่า คนถนัดซ้ายจะเป็นคนเก่งกว่า ตัวอย่างเช่น ในการรวมวัตถุสองสิ่งธรรมดาให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ที่สร้างสรรค์กว่าเดิม กลุ่มคนถนัดซ้ายใช้เสากับกระป๋องทำเป็นบ้านนก การทดสอบอื่นๆก็แสดงให้เห็นว่า กลุ่มคนถนัดซ้ายมักจะทำได้ดีกว่าคนถนัดขวา นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงการถนัดซ้ายกับความคิดแบบอเนกนัย ซึ่งก็คือการคิดหลายแง่หลายทาง คิดให้มากที่สุดเท่าที่จะนึกได้ มันเป็นการมองปัญหาในแนวกว้าง ซึ่งเป็นจุดเด่นของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ สอง คุณกังวลบ่อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่เล็กที่สุด ในการทดลองหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ขอให้เด็กนักเรียนประถมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน กรอกแบบสอบถามว่า บ่อยแค่ไหนที่พวกเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับบางสิ่ง การใส่ใจกับข่าวลือ หรือการคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ ผลปรากฏว่า เด็กๆที่มีความกังวลในสิ่งเหล่านี้มากกว่า จะมีคะแนนการทดสอบความฉลาดที่สูงกว่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงการทดลองนี้กับข้อเท็จจริงที่ว่า คนขี้กังวล มีแนวโน้มจะทำงานของตนได้ดีกว่าคนอื่น สาม คุณเป็นคนตลก การศึกษาที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยนิวเม็กซิโก ได้ทดสอบนักเรียน สี่ร้อย คน เกี่ยวกับความสามารถในการพูดหัวข้อต่างๆ และหลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นลง นักเรียนเหล่านี้จะมาทดสอบการใส่คำบรรยายใต้ภาพที่มาจากการ์ตูน คำบรรยายใต้ภาพเหล่านี้ถูกตรวจสอบโดยอาสาสมัครอิสระ และผลปรากฏว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่ได้ผลคะแนนการทดสอบดีกว่า มักจะเลือกข้อความตลกขบขันเป็นคำบรรยายประกอบภาพการ์ตูน หลังจากนั้น ในการวิจัยเดียวกันยังทำการศึกษานักแสดงตลกหลายคนและพบว่า พวกเขามีระดับสติปัญญาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยอีกด้วย ทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นเช่นนี้ อ้างอิงจากนักวิทยาศาสตร์ระบุว่า อารมณ์ขันจะส่งผลต่อความสามารถทางปัญญา ช่วยให้สมองและระบบประสาทมีรูปร่างที่ดีและทำให้เราฉลาดกว่า สี่ เป็นคนอยากรู้อยากเห็น ศาสตราจารย์โทมัส ซามอโร พรีมูสิกจาก Harvard Business Review ได้อธิบายถึงความอยากรู้อยากเห็นและจิตใจที่หิวโหยว่า มีส่วนช่วยทำให้เราฉลาดขึ้น เขากล่าวว่า ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เด็กสนใจในวิทยาศาสตร์และศิลปะมากขึ้น โดยอาศัยความรู้ความเข้าใจและความกล้าแสดงออกของตัวเด็กเอง ในการศึกษาหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตกลุ่มตัวอย่างจำนวน หกพัน คนที่เกิดในระหว่าง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา พวกเขาพบว่ามีเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีที่สามารถทำคะแนนการทดสอบ ไอ คิว ได้สูงกว่าคนอื่นๆ ซึ่งเด็กน้อยเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น และพร้อมที่จะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ห้า คุณเป็นคนนอนดึก ถ้าคุณเป็นคนประเภทชอบนอนดึก มันก็มีแนวโน้มว่าสติปัญญาของคุณจะสูงกว่าค่าเฉลี่ย นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเป็นเพราะกิจกรรมทางสมองที่จะมีสูงขึ้น เพื่อท้าทายต่อกราฟจังหวะชีวิตประจำวันของเรา ในการศึกษาหนึ่ง ที่เผยแพร่โดยนิตยสาร Personality and Individual Difference พบว่า มีความเชื่อมโยงระหว่างความฉลาดของเด็กกับพฤติกรรมการนอน การศึกษาเด็กวัยรุ่นหลายพันคนพบว่า คนที่ฉลาดกว่า มีพฤติกรรมนอนดึกและตื่นสายไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุด หก คุณเป็นคนไวต่อสิ่งเร้าและใจลอยได้ง่าย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบวอกแวกบ่อยๆ ไม่ว่าจะวอกแวกไปกับข้อความบนโซเชียล วอกแวกไปกับการพักดื่มชากาแฟ หรือแม้แต่การลุกไปสนทนากับผู้อื่น คุณอาจเป็นคนที่ฉลาดกว่าคนอื่น จากการศึกษาพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่คนเราจะมีสมาธิอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ การเปลี่ยนอิริยาบถ การเคลื่อนไหวร่างกายจะทำให้เลือดลมสูบฉีด ทำให้สมองได้ผ่อนคลาย และทำให้เกิดผลดีต่อการทำงานได้มากขึ้น เจ็ด คุณเป็นคนชีพจรลงเท้า นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันได้ศึกษาและพบว่า ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ที่อาศัยการเดินทางด้วยเท้าเป็นหลัก จะมีอัตราความฉลาดสูงกว่า คนที่อาศัยอยู่ในเมือง ที่ต้องใช้การเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะ แปด คุณเป็นคนรู้ว่าตัวเองไม่รู้ Dunning-Kruger Effect คือผลการศึกษาของจัสติน ครูเกอร์ และเดวิด ดันนิง ที่กลายเป็นแบบอย่างทางจิตวิทยาสังคม โดยสรุปว่า คนฉลาดมักจะสงสัยในความสามารถในการรับรู้ของตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะพูดว่าผมไม่รู้ และจะพยายามหาข้อมูลในสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้จริง ในขณะที่คนโง่จะคิดว่าตนเองนั้นรู้ดีอยู่แล้ว ทั้งๆที่พวกเขาอาจยังไม่เข้าใจเรื่องนั้นดีพอด้วยซ้ำไป เก้า คุณเป็นคนควบคุมตัวเองได้ดี คนฉลาดสามารถจัดการกับสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองได้ และพวกเขายังคิดถึงผลกระทบล่วงหน้าก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป หนึ่งในการทดสอบทางจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงคือ การให้ผู้ตอบแบบสอบถามเลือกระหว่างสองทางเลือก โดยทางเลือกที่หนึ่ง ได้เงินตอนนี้ทันที หรือทางเลือกที่สอง รออีกหนึ่งปีเพื่อจะได้เงินมากกว่านี้ ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่า ผู้ตอบแบบสอบถามที่เลือกเงินจำนวนมากกว่าในภายหลัง คือผู้ที่ควบคุมความอยากของตัวเองได้ คนเหล่านี้มักเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมากกว่า สิบ คุณเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ข้อนี้อาจฟังดูแปลกๆ แต่จากงานวิจัยหนึ่งอ้างว่า ผู้คนที่หาเหตุผลในการหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายจะเป็นคนที่ฉลาดกว่า คนฉลาดส่วนมากมีแนวโน้มว่าจะบอกผลัดงานที่พวกเขาทำอยู่เสมอ สังเกตได้จากนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากมาย ตัวอย่างเช่นอดัมแกลนได้กล่าวว่า การผัดวันประกันพรุ่ง ถือเป็นกุญแจของการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ สตีฟ จ็อบส์เองมักจะใช้การเลื่อนงานประจำที่ทำอยู่เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเพื่อให้สมองเขาได้พักบ้าง สิบเอ็ด คุณเป็นคนชอบขบเคี้ยว หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องของการเคี้ยวหมากฝรั่ง ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถของสมองและสมาธิ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า คนที่ฉลาดมีแนวโน้มจะมีพฤติกรรมชอบเคี้ยวบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา ซึ่งนั่นอาจอธิบายได้ว่าการเคี้ยวจะช่วยให้สมองเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิบสอง คุณเผลอหลับระหว่างวันเป็นครั้งคราว หลายคนอาจไม่รู้ว่า ลีโอนาร์โด ดาวินชี ฝึกการนอนหลับแบบโพลิฟิสิก โดยเขาจะนอนหลับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีทุกๆ สี่ ชั่วโมง สมองของคนที่ฉลาดจะทำงานหนักและเหนื่อยเร็ว สมองจึงต้องการพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตให้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง ดังนั้นเพื่อจะแก้ปัญหาความเหนื่อยล้าของสมอง การนอนหลับสัก ยี่สิบ นาที สามารถทำให้สมองของคุณกลับมาสดชื่นได้อีกครั้ง ว่ากันว่า คนที่ฉลาดจริงจะไม่ตำหนิคนอื่นว่าโง่ เพื่อโอ้อวดว่าตัวเองฉลาด เพราะคนที่ฉลาดจริง จะใช้สมองที่ชาญฉลาดไปทำเรื่องที่ฉลาดฉลาด เพื่อพัฒนาตัวเองและเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง ขอบคุณที่มาของคลิปดีๆนี้ แปะไว้ใต้ลิงก์ให้คุณได้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้ว ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ